ไบรท์โต ควงแขนอัปเดตบ้านหลังใหม่ใกล้เสร็จแล้ว ฝั่งสามีลั่นดูรูปก็รู้ว่าบ้านนี้ใครใหญ่ เรียกได้ว่าทุ่มสร้างบ้านหลังใหม่อยู่นานในที่สุดก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วว่าสำหรับบ้านของนักร้องหนุ่ม โตศักดิ์สิทธิ์และไบรท์พิชยทันซึ่งล่าสุดวันที่ 20 มกราคม 2568 ทางสาวไบรท์ก็ได้ออกมาเปิดภาพอัปเดตบ้าน พร้อมกับอวยพรวันคล้ายวันเกิดสามีสุดที่รักไปพร้อมกัน โดยงานนี้ไบรท์พิชยทันก็ได้เขียนแคปชั่นอวยพรหนุ่มโตเอาไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดนะคะ @ทอชาวันนี้ไปดูบ้านมาใกล้เสร็จแล้วนะ We build home we build love we build happiness together always ขณะที่ทางด้านเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งคำอวยพรให้หนุ่มโตกันอย่างคับคั่ง ขณะที่ทางด้านเจ้าของวันเกิดก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของภรรยาสุดที่รักด้วยว่า Together Always กะดูรูปก็รู้ว่าบ้านนี้ใครใหญ่ 555 ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรชื่อเดิมธีรศักดิ์เวชสุภาพรเกิดวันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2527 ชื่อเล่นโตเป็นนักเปียโนชาวไทย เป็นบุตรชายคนโตของนครเวชสุภาพรหัวหน้าวงแกรนเอ็กซ์ที่โด่งดังมากในอดีตกับธนพรเวชสุภาพร มีน้องชายหนึ่งคนชื่อพรศักดิ์เต๋ มีความสามารถทางด้านการเล่นเปียโนที่โดดเด่น เขาเริ่มหัดเปียโนตั้งแต่อายุ 3 ขวบ โดยปัจจุบันโตเล่นเปียโนเป็นประจำอยู่ที่โบสถ์อภิสุทธิสถานสามารถสอบเทียบระดับเกรด 6 ของ Trinity College of London และได้รับรางวัล Trinity Award Thailand 1999 Exhibition Award โตเข้าวงการบันเทิงสมัยเด็กๆ ซึ่งตอนนั้นอายุ 4 ขวบโดยเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอายิโนโมโตะร่วมกับครอบครัวเป็นระยะสั้นๆ ในปีพ.ศ. 2531 สมัยโตเข้าอนุบาลอายุ 2 ขวบครอบครัวไปถ่ายรูปพ่อและแม่ซื้อเลเหอไปโรงเรียนและส่งรับทุกวัน ไบรท์มีชื่อจริงว่าพิชยทันจันพุทธเกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2526 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสตรีสมุทรปราการสายวิทย์คณิต จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์เอกภาษาสเปนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาภาษาและการสื่อสาร English Program สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้าไบรท์พิชยทันเกิดในครอบครัวที่มีคุณแม่เป็นคุณครูทำให้ช่วงมัธยมค่อนข้างกดดันจึงทำให้ไบรท์กลายเป็นเด็กเรียนหน้าห้องและทำตามระเบียบทุกอย่าง ในช่วงแรกเธอเข้าศึกษาที่เอกภาษาสเปนคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากที่เคยมีความตั้งใจว่าจะเรียนหมอแต่เมื่อได้ไปสัมผัสประสบการณ์จริงไบรท์กลับไม่รู้สึกชอบอาชีพนี้จึงตัดสินใจเรียนต่อด้านอักษรศาสตร์แทน ซึ่งเธอก็ได้จบด้วยเฉลี่ย 3.87 เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ศึกษาระดับปริญญาโทสาขาภาษาและการสื่อสาร English Program สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าและจบการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเช่นกัน ปัจจุบันไบรท์พิชยทันทำงานในฐานะพิธีกรข่าว เรื่องเล่าเช้านี้ของทางช่อง 3 และเคยคว้ารางวัลนาฏราชสาขาผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมประเภทรายการโทรทัศน์อีกด้วย